คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Style Unlimited นะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่กับผมป้องปิติวัตติ์จำสว่างวรพงศ์ครับผมตอนนี้นะครับผมและทีมงานก็มาอยู่ที่ด้านหลังกระทรวงการคลังนะครับถนนพระรามหกนะครับ วันนี้นะครับที่เรามาแถวนี้เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมารับประทานอาหารบรรยากาศสบายๆนะครับแล้วก็มีราคาประหยัดเมนูวันนี้นะครับที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชิมนะครับคือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือร้านน้าชูนะครับซึ่งเปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วครับสมัยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับว่าเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือนั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมนัดคุณสุรนันทน์ไว้นะครับ น่าจะมารอที่ร้านแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป้องครับวันนี้ชวนมากินก๋วยเตี๋ยว
จะมากินก๋วยเตี๋ยวผมคิดว่า
พี่พัดก่อนพี่พัดคุณพัชรา
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ภูลพันธ์
สวัสดีครับ
เจ้าของร้าน เคยมาเปล่า
ไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกครับแต่กี้ผมมาผมนึกว่าจะหายากไม่ยากเลยคือผม
แต่เคยทานแล้วผมรู้ ผมรู้ว่าเคยทานคุณจำได้ป่ะทานที่ไหน
เคยทาน ที่บ้านปุ้มเลย
อ่าเพราะว่าคุณพัดเนี่ยผมมาเหมาประจำ
ครับ คุณพัฒน์นี่ไปจัดเลี้ยงให้ด้วย
ค่ะ
ไปจัดเลี้ยงให้ด้วยไม่ใช่จะจัดเลี้ยงเฉพาะบ้านผมเขาจัดเลี้ยงทุกบ้าน
อ๋อ ทุกบ้าน
ค่ะ
เออเขา
ออกนอกสถาน
อ๋อนอก
รับจ้างจัด
ที่
นอกจากจะขายอยู่ที่นี่แล้ว
เลี้ยงด้วย นอกจากขายอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อยังมีจัดเลี้ยงอยู่ข้างนอก
แต่ที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือน้าชู
นาชูอ๋อ
หลังกระทรวงการคลัง
แต่ทำไมชื่อพี่พัฒน์เป็นเจ้าของร้าน
ชื่อแม่
เออ
ดั้งเดิม
น้าชูนี่มาจากคุณแม่
อ๋อ
ค่ะ
มาจากคุณแม่
ดั้งเดิมแล้วคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยป่ะฮะ
ขาย
เหรอ
ขายมาตั้งแต่จานละบาท
ขายมาตั้งแต่จานละบาท
จานละบาท
สี่สิบปีแล้วค่ะ สี่สิบกว่านิดๆค่ะ
สี่สิบสี่สิบกว่าปีนี่คือรุ่นที่สอง
ค่ะ รุ่นที่สอง
รับมรดกคุณแม่มาค
ค่ะ
คุรับ
ณแม่ขายที่นี่ป่ะตอนนั้น
แม่ขายอนุสาวรีย์
ตอนนั้นอนุสาวรีย์สมัยนั้นอนุสาวรีย์คือถิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อนุสาวรีย์ชัยอ๋อก็มี
ค่ะ
ครับศูนย์รวมก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าใครอยากจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องไปอนุสาวรีย์
อืม
ค่ะ
แล้วตอนคุณแม่หรือว่าคุณลูกที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้
พัดมา
คุณพัดมา
พัดย้ายมาสั่งก๋วยเตี๋ยว
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยว
ก่อน
ได้ครับ
ซะก่อนอ่า
เอาปากกา
อ๋ออันนี้เวลา
นี่เขามีใบสั่งก๋วยเตี๋ยวอยากกินอะไรชอบกินอะไร
เวลาจะสั่งนี่ต้อง ครับผมผมทานได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งทั้งเนื้อทั้งหมูที่นี่ที่นี่มีทั้ง
ค่ะ มี ค่ะ มีหมูต้มยำก็อร่อย
มีทั้ง
แล้วก็เนื้อน้ำตกเย็นตาโฟ
อ๋อได้งั้นพี่ปุ้มเอาอะไรครับ
อืม ผมหมูน้ำตก
อ๋อเส้น
เส้นเล็กน้ำ
เส้นเล็กน้ำ
ตก
อืม
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เขียนตก
น้ำ
น้ำตก
ด้วย
ตก
หมูนะครับหมู
ค่ะ
หมูเอาหมูเขา
อ๋ออันนี้มันหมูอยู่แล้วโอ
อันนี้หมู
อ่าหมูอยู่
เค
ค่ะ อันนี้
แล้วอ่า
ของผมเอา
เนื้อ
เห็นไหมเขา
เส้นเล็ก
ข้างล่าง
แยกเป็นหมูเป็นเนื้อ
น้ำตกผมขอชิมเนื้อแล้วกันนะครับ
อ่า
แล้วก็มีหมูลวก เนื้อลวกก็มี
อ๋อมีหมู
หมูลวก
ค่ะ
ลวกเนื้อลวก
ก็มีหมู
ลูกชิ้นลวก
อ๋อ
ลวกก็มีลูกชิ้นลูก
กากหมู กากหมูก็
กากหมู
กากหมู
อร่อย
อ่ากากหมูมา
ค่ะ
อ๋อกากหมูมาด้วย
ด้วย อ่าเดี๋ยว
อันนี้ต้องบวกนะครับ
ค่ะ
อืม
ผักหมูอ่าเห็นบอกว่ามีเนื้อที่เป็นนอกจากเนื้อธรรมดาแล้วยังมี
มีน่องลายก็มีค่ะ
อืม
อ๋อมีเนื้อน่องลายด้วย
น่องลายค่ะ
เนื้อน่อง
นะครับ
มีชิ้น
ลายด้วย
งั้นผมขอชิม
สดตับเปื่อย
ชิมเนื้อน่องลายแล้วกันนะฮะอ๋อ
ค่ะ
ผมเอาแห้งมาอีกชามหนึ่ง
เดี๋ยว คุณปุ้มแห้งหมูหรือเนื้อบะหมี่
เส้นเส้นหมี่เส้นหมี่แห้ง
เส้นหมี่ขาวเห
เส้นหมี่
อ่า
รอคะ
แห้ง
เส้นหมี่ขาว
นะครับ อ๋อโอเคผมทานกับพี่ปุ้มด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหเยอะมากเลยฮะ
อืม เยอะไปไหม
<laughs> ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
อืมอืม
แต่แต่ปกติแล้วทุกคนที่มาทานก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างน้อยต้องมีสักสองถึงสามชาม
โบ บอกน้าแหม่มให้เอาเนื้อน่องลายมาด้วยนะ
อ่าแน่นอน
เนื้อน่อง
คุณพัดก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรคุณแม่เนี่ยตั้งแต่อนุสาวรีย์เนี่ย
ค่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่อื่นไหมอ่ะเราถามนี้ก่อนอืม
<laughs> ก็ก็จะมีสูตรของเราอยู่
ไม่รู้ ไม่บอกใช่ไหมอันนี้สูตรลับเลย
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ก็
คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ดั้งเดิมอ่ะค่ะดั้งเดิมเพราะ
เสนา อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะแบบเพิ่มอย่างอื่นกันไงพัด
จาก
อืม
ว่า
อืม
แต่ของเรานี่เราก็ยังเหมือนเดิมดั้งเดิม
อ๋อบอกเคล็ดลับไม่ได้
เหมือนเหมือนเดิมนี่ก็คือง่ายๆเลย
ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
นะครับ
ลวก
ค่ะ
หมู
หมูลวกอะไรก็
หมูลวกง่ายๆ
ลวกอ๋อ
สูตรพิเศษใส่
แต่ว่าก็คือจะใช่
ใส่อยู่ในน้ำอยู่แล้ว
ครับ
อืม
สำคัญที่น้ำซุป
สำคัญที่น้ำซุป
ค่ะ
อ๋อเพราะส่วน
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือสำคัญที่
แล้วก็ที่ร้านนี่
มากที่
น้ำซุป
จะไม่ใช้ชูรสมาก็สิบปีแล้วไม่ใส่เลย
จริงๆแล้ว ไม่อ๋อไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่เลยไม่
ค่ะ ไม่ใส่เลย
นะฮะอ๋อคือ
ใส่เลยทีนี้ตรงตรงนี้เนี่ยเวลาคนส่วนใหญ่ใครมากินเนี่ยแถวเนี้ย
ก็พวก
หลังกระทรวงการคลังนี่ก็ต้องข้าราชการเป็นหลัก
ก็เป็นค่ะราชการเป็นหลักแต่ถ้าวันเสาร์นี่ก็ได้ลูกค้าประจำ
คน อืม
ไม่สอนลูกค้าประจำ
คนที่คนที่ทำอยู่แถวนี้คนทำงาน
ถ้าวันธรรมดา ถ้าวันธรรมดาคนแถวนี้
อืม
อ๋อ
พวก
อืม
อ๋อ
ราชการ
บริหารร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ยากไหม
ครับ
<laughs> เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยทำไมอะ
รายละเอียดเยอะใช่ไหมครับเห็นบอกว่า
<laughs> ใช่แล้วเราต้องทำเองด้วย
ทุกอย่างก็คือเตรียมเองหมดนะฮะแล้ว
ทำเองหมด
อืม
ก็พวก
พริกถั่วอะไรทุกอย่างทำเองหมด
อ๋อคั่ว
ทำมาเองหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ตื่นกี่โมงทำกี่โมง
ก็ประมาณตีห้า
ตีห้าวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้างชีวิตประจำวันวันหนึ่งเนี่ยอยากรู้เพราะว่าน้องๆหลายคนก็บอกอุ้ยเปิดก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวมันน่าจะ
<laughs> เช้า
ว่าพี่ปุ้มแล้วก็มามาบ่ายนี่ไม่ได้ทานนะผมถามคนแถวนี้
เปิดยาก เป็นวิทยาทานซะหน่อย หมดแล้ว
ค่ะประมาณสองสามโมงไม่
ฮะ
อ่ามันไปแล้ว
เกินก็จะหมดค่ะ
ไปแล้วนะไม่ได้ไม่มีโอกาสแล้วก็
อืม
ค่ะ
คือต้องมานี่คือต้องช่วงช่วงเช้า
ค่ะ
อ้าวตีห้าตื่นทำอะไร
อืม อ่ะ
ตีห้าพัดก็ไปจ่ายของ
อืมล้างหน้า
ของ
แต่เย็นเนี่ยเราต้อง <laughs> เย็นเย็นเราต้องเตรียมแล้วนะคะเพราะว่าเช้าพัดจะมีกับข้าว
แปรงฟันก่อนล้างหน้าแปรงฟันก่อน <laughs> อ่า อืม
วันธรรมดามีกับข้าวก็สิบกว่าอย่างค่ะ
อืม อืมเอามีกับข้าวด้วยอ๋อ
อ่า
แล้วพัดก็ต้องเตรียมว่าเอ๊ะพรุ่งนี้พัดจะทำอะไร
โอ้โห อืม
แล้วก็จดไว้แล้วเช้าก็ไปจ่าย
อืมอืม
แล้วแม่ครัวก็มาทำ
มาทำเตรียมไว้คือเตรียมไว้ตั้งแต่กลางคืน
ไม่เตรียมทำเช้า
เช้าซื้อ
อ๋อเช้า
ค่ะ
สดๆเลย
สดซื้ออืม
ซื้อสดๆตลาด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่
ราชวัตรกับบางซื่อ
อ๋อ
อืมอืม
สองที่
จ่ายตลาดเอง
จ่ายเองแล้วก็มีมาส่งด้วย
แล้วนอกจากนอกจากที่ที่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยมันผมเห็นเมนูตะกี้เราอ่านตะกี้ที่จดพี่ปุ้ม
อืม
ค่ะ
มีเมนูอื่นด้วย
มันผิดกันยังไงเวลาก๋วยก๋วยเตี๋ยวเรือโดยธรรมชาติโดยอย่างหลักเนี่ยมันก็คือเส้น
เส้นเล็กต้มยำ
เส้นเส้นเล็กตาม
อืม
บะหมี่แห้ง
ต้มยำนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือบะหมี่แห้ง
ค่ะน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู
เออ
อืมคือคนชอบ
ครับเป็นหลักเลย
ค่ะ
ทานหมูก็ก็สั่งหมูไปอย่างผมเนี่ยผมทาน
ค่ะ ทาน
ก๋วยเตี๋ยว
ได้ทุกอย่าง
เนื้อ
เรือเมื่อก่อนมันเป็นเนื้ออย่างเดียวป่ะไม่เป็นหมูมาตลอด
ค่ะจะเป็นน้ำตกนี่จะไม่มีหมูมีแต่เนื้อสมัยก่อน
หมูเนื้อ มีแต่เนื้อใช่สมัยก่อนเนี่ยมีแต่เนื้อ
ไม่มีหมูแต่
มีแต่เนื้ออ๋อ
ฮะ
หมูก็มีน้ำใสต้มยำ
อืมแล้วตอนหลังเนี่ยคนไม่กินเนื้อ
ครับ
ค่ะคนไม่กินเนื้อเยอะแล้วก็มา
เยอะ ก็เลยแปลง
มาเริ่มนานหรือยังครับเริ่มนานหรือยัง
เปลี่ยน ก็สิบกว่าปี
สิบกว่าปีอ๋อเพิ่งมามีเมนูหมู
ค่ะ
อืม
นะอย่าง คุณปุ้มก็ไม่ทานนี่ครับผมเอ้ยเนื้อไม่ทานเนื้อใช่ไหม
ผมไม่ผมไม่ทานเนื้อผมไม่ทานเนื้อผมไม่ทานเนื้อมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
คุณปุ้มไม่ทานเนื้อ
ยี่สิบปีแล้วครับ
อืม
เยอะครับเดี๋ยวนี้คนไม่ทานเนื้อเยอะ
แต่เมื่อก่อนชอบมากเลยนะ
<laughs>
เมื่อก่อนชอบมาก
ยิ่งเนื้อน่องลายจะอร่อยนะคุณปุ้ม
อืม
ครับ
เนื้อน่องลาย
อืม
เห็นเมื่อก่อนบอกว่าคุณแม่ขายชามละ
อร่อย บาทเดียว
บาทเดียวตอนแรก
แล้วมันขึ้นมานี่กี่กี่สิบปีสี่สิบปี
ก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเนาะมาสองบาทสามบาทแต่พัดมาที่นี่อ่ะมาจาก
ตอนนี้เท่าไหร่
ๆครับ
มาถึงที่นี่คือสิบบาท
อ๋
สิบบาท
เริ่มต้นสิบบาท
อเริ่มมาอยู่ที่นี่
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ตอนนี้ยี่สิบ
สิบบาทนี่กี่ปีแล้วฮะสิบมา
อืม
ขายตรงนี้ยี่สิบ
ช่วงหลังนี่
อ้าว
ปีค่ะขายยี่สิบปี
ยี่สิบปีอ๋อ
ผมสิบปีไม่สิบปีผมไม่สนใจคุณแล้วล่ะ
อันนี้ของคุณปุ้ม
<laughs> โอ้มาแล้วของพี่ปุ้ม
อันนี้คุณปุ้มแห้ง
น่าอ่ะ อันนี้แห้ง
อันนี้ตก
ครับ
แล้วก็เอากากหมูกากหมูก็เนื้อน่องลาย
ขอบคุณครับ
เห็นไหมคงความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือเขาไม่เยอะใช่ไหม
เนื้อน่องลายลวก ค่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะคุณแม่สอนไว้บ้างไหม
ถ้าถ้าเยอะแล้วก็ไม่อร่อยแม่บอก
ไม่อร่อย
อืม
คือแต่ละชามเนี่ยลงมาพอดีเลย
ค่ะ ถ้าคนทานพอดีไม่ต้องปรุงแล้วก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
อืมครับแล้วผมว่านะครับชามต้องเป็นนี่ครับตาไก่
ค่ะต้อง
ใช่ไหม
อืมคุณพัดแล้วคุณพัดไปแอบชิมของคนอื่นมาบ้างไหม
เป็นกากไก่ ก็ไปค่ะ
อืม
ไปบ่อย
ผมไม่ต้องบอก
เขาชอบทานของคนอื่น <laughs> ใช่
ก็ต้องทานของคนอื่นใช่ไหม คนอื่นกับของเราเนี่ย อะไรคือความที่ที่คุณพัดพูดว่า มาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้าชูแล้วเนี่ยมันมีรสชาติพิเศษกว่าคนอื่นรสชาติอะไร
ก็ของพัดจะ
ก่อนที่ผมจะชิม
คิดว่าดั้งเดิมอ่ะ